สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่เอเย่นต์ส่วนตัวของพอล ป็อกบาครับออกมายืนยันว่านักเตะในความดูแลของเขาใกล้ฟิตสมบูรณ์และจะหายทันช่วยทีมชาติฝรั่งเศสลุยบอลโลกที่กาตาร์ปลายปีนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับคนที่คิดถึงพอล ป็อกบานะฮะของฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็มีข่าวคราวในการอัปเดตสักนิดหนึ่งนะครับ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกลับสู่ยูเว่แบบไม่มีค่าตัวได้รับบาดเจ็บที่เข่าครับในช่วงปรีซีซั่นจนต้องใช้เวลาพักรักษาตัวหลายเดือนครับจนสุ่มเสี่ยงต่อการพลาดโอกาสในการช่วยทีมชาติฝรั่งเศสป้องกันแชมป์โลกที่กาตาร์ในเดือนหน้าแล้วแต่ล่าสุดครับราฟาเอล่า ปิเมนติครับเอเย่นต์ส่วนตัวของป็อกบาออกมายันว่านักเตะในความดูแลของเขาใกล้คืนสนามได้แล้วและแน่นอนว่าเจ้าตัวจะร่วมกับทีมชาติฝรั่งเศสในฟุตบอลโลกนี้อย่างแน่นอนครับ สำหรับป็อกบาติดทีมชาติไปแล้วเก้าสิบเอ็ดนัดครับยิงไปสมุดสิบเอ็ดประตู ได้แชมป์เซเรียอากับทัพยูเว่สี่สมัยจากการลงเล่นทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนัดและทำไปสามสิบสี่ประตูกับสี่สิบแอสซิสต์ครับก่อนย้ายคืนสู่ปีศาจแดงด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในขณะนั้นก็จะย้ายกลับมาอยู่กับยูเว่อีกครั้งหนึ่งครับเอาละครับอันนี้คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับถ้าข่าวนี้ไม่ถูกใจใครแอดมินต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ